สวัสดีค่ะ พบกับพาลุงแคมป์อีกเช่นเคยนะคะ EP นี้ได้เลิกออกมากางเต็นท์แล้วนะคะ ไม่กางที่ไหนไกลเลยนั่นก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะคะ แต่ครั้งนี้ก็คือเป็นลานเปิดใหม่นะคะ ชื่อว่าเนินชมภูแคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลานนะคะจะเป็นยังไงนะ เห็นเขาแว่วว่าเพิ่งเปิดใหม่เมื่อต้นเดือนตุลาคมนี่เองนะคะ และที่สำคัญก็คือมีการจำกัดเต็นท์ 20 หลัง 20 ถึง 25 หลังประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวจะแจ้งเอาไว้ใต้คลิปให้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางเข้าแคมป์กันก่อนดีกว่า ตอนนี้คือเหลืออีกประมาณ 3.5 กิโลเมตรก็จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าลานจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย นี่ถึงแล้วนะคะ นี่ก็ทางเข้าเนาะ เห็นกันไหมอ่ะ
ทั้งหมดก็ตรงนี้
ตอนนี้นี่นะคะแอบเลยฮะ อืม ลานกลางของเรา
คนเมื่อกี้ก็
เก่งค่ะ เก่งไม่พอ ดูซิ เดี๋ยววันนี้จะมีใครมากางกับเราไหม ขึ้นไปข้างบนได้เลย อ๋ออันนี้ก็มีหนึ่งคนนะคะ ก็ช่วยโปรโมท โน่นอุ้ยมีคนมา มีคนมาเหมือนกัน
ไม่ต้องมา
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ต้องเสียค่าตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย
อ๋อดูก่อนได้เลยค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
พอดีจะมีเนินกลางอยู่ข้างบนนะคะมีเนินหนึ่งเนินสองลูกค้าเข้าไปดูได้เลยค่ะ
สามารถเอารถขึ้นไปได้ใช่ไหม
ได้ค่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะจอดตรงแถวแถวถังนี้ก็ได้ค่ะ
โอเค
ทำไปแล้ว
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลูกค้าจะได้
ขอบคุณค่ะ ถึงแล้ว เว้ยวันนี้เหมือนมีสองหลัง เราไม่เหงาแล้วพี่ทอน <laughs> นี่เขาบอกให้จอดตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไป เลือกดูใช่ใช่
หรอ
ตรงเวิร์กตรงนี้ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้หมดครับที่เป็นหญ้าแต่ว่ารถเนี่ยควรจะอยู่แค่ตรงนี้
จอดตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วก็เอาของนี่ลง
อ๋อโอเคได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าจอดยาวอ่ะแนะนำให้จอดข้างล่าง ข้างรถแทรกเตอร์ก็ได้
จอดยาวคือยังไงครับ
หมายถึง พอของเสร็จแล้วลงเสร็จแล้วแล้วก็ลงไปจอดไว้
อ๋อ โอเคโอเค เอาแล้วของลงแล้วก็ลงไปจอดข้างล่าง
ใช่
เดินขึ้นไปดูบนเนิน
เพราะเดี๋ยวถ้าฝนตกมันจะลื่นข้างบนเนี้ย
<laughs>
ลื่นแล้วเดี๋ยวเวลาขาขึ้นขาลงจะยาก
ได้ค่ะเอา
มีลูกค้ายังครับเนี่ย
ตรงไหนหมอกออกคะ
ท่านแรกเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
<laughs> ท่านแรกเลยค่ะพอดียังไม่ค่อยสมบูรณ์100%
แรกเลยค่ะ อ๋อพอดีหนูดูในเพจจุดกางเต็นท์แล้วเขาเหมือนสอบถามอะไรเงี้ยหนูก็เห็นก็เลยเอ้ยลองมาดู
ค่ะ ยินดีค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะมาทำธุระแถวไอ้ตรงชนแดนพอดีก็เลย
อ๋อเดี๋ยวถ้าลูกค้าอยู่คืนนี้เดี๋ยววายอยู่เป็นเพื่อนค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะ
เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน <laughs> กางเต็นท์รอไว้แล้ว <laughs>
<laughs> โอ้
เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน
โอเคอยู่ค่ะ
คือช่วงนี้ก็จะร้อนๆนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวสักประมาณ3-4โมงเย็นก็ดีขึ้น
ได้ค่ะ ดีขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะประมาณ4 โมงเย็น
อาจจะด้วย ฝนอะไรอย่างงี้ด้วยก็น่าจะมา
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอเนี่ยค่ะตัวเขาตัวเนี้ยค่ะก็จะ
ค่ะ
บังแดดแหละก็จะร่มแล้ว
อ๋อโอเค
ก็จะเริ่มมีลม
เอาหน้าออกไปตรงนู้นก็ได้ เนาะ ได้อยู่นะ
โอเคไหมอ่ะ
จริงๆง่ายๆอยู่แล้วค่ะ
<laughs> เกรงใจลูกค้ามากเลยคือแบบฝนมันลงตลอดเลย
<laughs> โอ้ย
ก็เนี่ยค่ะทำงานกันทั้งฝนทั้งแดด
ชอบฝน
ลุยกัน
โอเคก็คือมีตัวปลั๊กใช่ไหมคะปลั๊กต่อ
นี่ค่ะเนี่ยค่ะปลั๊กต่อข้างหลังก็มีค่ะมีหมดเลย
โอเค
มีแปะ
ได้ได้
ทานน้ำข้างๆอยู่จากถ้าเกิดเดี๋ยวรอ เย็นกว่านี้หน่อยได้รอพื้นมันเดินได้
ค่ะ จ้ะ
จะอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่
อ๋อตรงนี้ก็เป็นลำธารเดินได้เลยใช่ไหม
เป็นลำธาร ใช่ใช่ครับ
โอ้ยดีจัง <laughs> ไปค่ะ เราไปจับจองลานกางเต็นท์กันนะจ๊ะ เขาบอกว่า พาลุงแคมป์ เป็น ที่เป็นคนแรกที่มาเปิดลานเขาเลยนะคะ แต่อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือเป็น ของเจ้าของเนาะเขาบอกว่าคืนนี้ไม่เหงาแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะนอนที่นี่นะคะ นี่บรรยากาศรอบๆเนาะ เงียบสงบมากๆนะคะ ที่นี่ธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆว่ามีลุงกินน้ำอยู่ด้านหน้าของเราด้วยนี่เลย โอ้ยอยากเห็นตอนเช้าแล้วอะว่าอากาศจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ คุณลุงคะ คุณลุง <laughs> กางเสร็จหรือยัง คุณจะทำลายสถิติการกางนานไม่ได้นะ <laughs> ลุยกันต่อจ้า เราต้องมีการบันทึกข้อความเมื่อกี้ลุงบอกว่าไงนะ
ถ้า มีคน follow ถึง1,000เมื่อไหร่เขามีโดรน
โอ้ย
ตอนนี้ก็ใช้
ฮะ
<laughs>
ต้องใช้ GoPro ไปก่อน ยังไงซะวิงวอนเพื่อนๆนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ถึง 1,000 คนที คุณลุงเขาจะซื้อโดรนให้ <laughs> สัญญาแล้วนะ สัญญาผ่านหน้ากล้อง เร็วๆ
โอเค
เอ้ย เสร็จแน่
ไอ้นี่อยากได้นี่หว่า
ได้แน่ <laughs> ไปลุยต่อ ฝนมาตามนัดค่ะ พี่ฝนมาตามนัดเลย เย็นสบายมากๆเลยค่ะเมื่อตอนกางเต็นท์ก็คือแอบร้อนมากๆ แต่ตอนนี้คือแบบฝนมาแบบช่วยทำให้เราสบายขึ้นเยอะเลย ดูสภาพ นี่นะคะ กางเต็นท์เสร็จพอดีเลย ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ
รั่วแน่ๆเลย
ถังใช่ไหม
อืม
กับเกมที่พบกับสุพรรณบุรี แล้วก็ ต้อง เสียลูกตั้งเตะแบบนี้ใช่ไหม
จะเน้นอุทยานอ่ะอันนี้มัน
เกมรับก็ต้องมีสมาธิกับการรับ
เออไปเที่ยวเน้นอุทยาน อันนี้เอาใกล้ๆกับที่กำลังขออยู่ไปต่างประเทศนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะไปดีเปล่า
ยาว
ชนะแล้วเว้ย
มีเดียมมากบูม
โอเค
ดูดิ
ยูทูบอย่างเดียวก็ชนะเว้ย
รอเท่าไหร่วะ5 นาทีป่ะวะ
น่ากินมากอ่ะเนี่ย
ชนะอย่างเดียวก็โอเค
เออ
ขอ how to ด้วยค่ะ
ได้ นี่ดูดินิ่มมาก
ขอขอบคุณเชฟบีด้วยนะคะ
มังมาครับ
ส่งตรงจากปทุมธานีค่ะ
ค่ะ เซฟบีครับ
ค่ะเชฟ
ครับเชฟ
มันจะนอนยังไงล่ะคราวนี้
ฮะ
จะนอนยังไงเนี่ย
เอา เราก็ส่งแขกก่อนไง
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
เกือบแล้วมือ
เกือบแล้ว
I'll fight your war if you need me to. There's not a lot that I wouldn't do for you. Ooh, ooh, for you. I know you're honest and kind and fair. They might not know it 'cause they don't care for you. Ooh, ooh, for you.
โอเคค่ะ เดี๋ยวพามารีวิวห้องน้ำของเนินชมภูแคมปิ้งนะคะ ก็จะมีห้องอาบน้ำ2ห้องนะคะ ก็มีชักโครกอันนี้สำหรับผู้หญิงเนาะ นี่เลยมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ กว้างขวางมากเลยเนาะ แล้วก็ อีกห้องหนึ่งนะคะ ใกล้ๆกันก็จะประมาณนี้ โซนของผู้ชายถ้าเป็น ถ่าย ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ มีอยู่ด้านนอกอย่างนี้นะคะ รวมถึงที่ล้างจาน อันนี้บูม ใช้ตรงจุดนี้นะคะ แต่เดี๋ยวยังไงก็ จะลองถามกับทางเจ้าของดูว่าในส่วนของที่ล้างจานจะเป็นประมาณไหนเนาะ แต่คือเบื้องต้นบูมก็คือใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ สายยางข้างหน้า นี่นะคะ อันนี้เขาก็ค่อยๆปรับปรุงนะคะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจแล้วก็ลองมาดูกันนะคะ แต่บรรยากาศบอกเลยว่า คุ้มมากๆเลย นี่พระอาทิตย์เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนนะ หลังจากเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามายังลานกลางของเราเลย นี่เนาะ นี่ประมาณ7โมงแล้วนะคะ หมอกก็ยังฟุ้งลอยหน้าเต็นท์ของเราเรื่อยๆเลยนะ นี่เลย มาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา7โมงกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวข้างหน้าของเราเนาะ หน้าเต็นท์ของเราเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีพี่พระอาทิตย์ เช้านี้มาต้อนรับเราแล้วนะคะ มาพร้อมกับพี่สายหมอกข้างๆเลย นี่เลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ อากาศเย็นสบายไม่ถึงกับหนาวสั่นมากนะคะ พี่หมอกเราก็มาเยือนได้ตลอดเลย จริงๆพี่หมอกมาตั้งแต่6โมงเช้าแล้วนะคะ นี่7โมงกว่าแล้วก็ยังไม่หายไปนะ ไม่จางหายไป แล้วก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ นี่ ลานกางเต็นท์ ก็เป็นลักษณะ หญ้านะคะ หญ้า อันนี้คือเขาเพิ่งปูเสร็จเลยได้ข่าว ประมาณ2อาทิตย์นะคะ เจ้าของมากางเต็นท์กับเราด้วยนะคะ นี่ด้านหลังเลย อัธยาศัยดีมากๆนะคะ แนะนำเราทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ แล้วก็ให้การต้อนรับเราอย่างดีมากเลย ขาดตกบกพร่องอะไรก็คือช่วยหามาให้ได้นะคะ จากจุดที่เรากางเต็นท์นะคะ ตรงนี้นะคะ เรากางเต็นท์ตรงนี้เนี่ย สังเกตเลยว่าห้องน้ำจะอยู่ไม่ไกลจาก ลานกางเต็นท์ของเราเลยนะคะ สะดวกง่ายดายมากเลย วันนี้เรามาคันเดียวค่ะ เรามาเปิดลานคนแรกนะคะ เราสามารถเอารถขึ้นมาจอดบนเนินดินตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถขนย้ายของได้อย่างง่ายเลย นี่ และตรงจุดนี้นะคะ ในอนาคตก็คือจะเป็นลักษณะ ก่อกองไฟแคมปิ้งนะคะนี่ แต่เดี๋ยวต้องรอชมอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะปรับปรุงตรงส่วน ตรงนี้ยังไงเนาะแต่เบื้องต้นคือตรงนี้ก็คือเป็นสวนฝรั่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนข้าวโพดเนาะ นี่เลย ชิลมากๆนะคะ แนะนำนะคะ เนินชมภูแคมปิ้งนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ ไม่ต้องไปไกลจนถึงภูทับเบิก เราก็สามารถมองเห็นสายหมอกข้างหน้าเต็นท์ได้แล้วค่ะ นี่เลย ทริปนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่อย่าง เนินชมภูแคมปิ้ง ตำบลวังชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ อัตราค่าบริการกางเต็นท์ผู้ใหญ่ท่านละ 150 บาทต่อคนต่อคืน เด็กต่ำกว่า 7 ขวบฟรี ส่วนอายุไม่เกิน 15 ปีก็จะเป็น 100 บาทต่อท่าน อาจจะต้องมีทำการจองล่วงหน้านะคะ เพราะพื้นที่จำกัดเต็นท์แค่ 20-25 หลัง และก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จไฟเลยค่ะ มีจุดต่อปลั๊กรอบลานกันเลยทีเดียว และอีกข้อที่อยากจะเน้นย้ำกับเพื่อนๆนะคะ ห้ามส่งเสียงดังจนเกินไปนะ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริง ทริปนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุง คุณโอ และคุณวายด้วยค่ะ ที่ต้อนรับพาลุงแคมป์เป็นอย่างดี ทริปนี้พาลุงแคมป์ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน ทริปหน้าเราจะไปที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทริปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ